ชาวเน็ตรีวิว พ่อน็อตน้องพายุ หลังบังเอิญเจอตัวจริง ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารัก และอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของซุปตาตัวแม่อย่างสาวชมพู่ อารยาเอ ฮาเกตกับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านน็อต วิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์หลังจากที่ได้วิวาห์และใช้ชีวิตคู่กันมาตอนนี้ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจสายฟ้าพายุที่กำลังอยู่ในวัยน่ารัก และเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลทั้งประเทศ และแน่นอนว่าสาวชมพู่นั้นสวยยืนหนึ่งในเรื่องของแฟชั่นการแต่งตัว ที่จัดได้ว่าอินเทรนด์แถมยังทันสมัย สำหรับตอนนี้ทั้งครอบครัวได้ยกกันไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเล ซึ่งหลายๆคนคงจะได้เห็นภาพในอินสตาแกรมของแม่ชั่วโมงกันบ้างแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะ โดยล่าสุดมีชาวเน็ตรายหนึ่งซึ่งเป็นแฟนคลับของครอบครัวนี้ ได้ออกมาเล่าความประทับใจหลังจากที่บังเอิญเจอ และได้ถ่ายภาพกับน้องพายุด้วย